จะเป็นยังไงเมื่อกลุ่มวัยรุ่นเข้าร่วมแข่งขันเล่นเกมปริศนาเพื่อชิงบ้านแห่งอนาคต สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังไซไฟระทึกขวัญเรื่อง Max Winslow and the House of Secrets นำแสดงโดยไซมิเคล แทนเดอร์ บูแคนัน และแช็คเมอร์เล่จะพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่ผู้ประกาศข่าวพูดถึงแอตติคัส เด็กชายอัจฉริยะ ว่าเป็นบุคคลที่น่าจับตามอง และอีกหลายปีต่อมาเขาก็ได้สร้างหุ่นยนต์ จนได้รับรางวัลไซเทคคอมพิวเตอร์ และกลายเป็นนักศึกษาอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ได้รับทุนเรียนฟรีจนจบ MIT ส่วนในปัจจุบันแอตติคัสกลายเป็นเศรษฐีพันล้าน ทันทีที่ขายหุ้นเทคโนโลยี ซึ่งมีข่าววงในแจ้งมาว่า เขากำลังทำโครงการลับอะไรบางอย่างอยู่ โดยทันทีที่นักข่าวรายงานจบ แอตติคัสก็ออกคำสั่งให้ทำการปิดอะไรบางอย่างณบ้านหลังหนึ่งขณะแม็กหญิงสาววัยรุ่นที่เก่งคอมพิวเตอร์แฮกข้อมูลได้ก็ลงมาหาแม่ แล้วพอเห็นบิลค้างชำระก็บ่นพ่อพร้อมถามแม่ว่าอยากให้เธอแฮกบัตรเครดิตเพื่อลบยอดหนี้ไหม แต่แม่ก็ไม่ยอมพร้อมไล่ให้เธอไปโรงเรียน ด้านแม็กเธอโชว์ผลงานล่าสุดให้น้องดู คือได้แฮกเข้าไปในระบบกริ่งประตูของทุกบ้านในละแวกนี้ จนถูกน้องแซวว่ารู้แล้วที่ทำไมเธอถึงไม่มีเพื่อนเลยสักคน ที่โรงเรียนขณะโซเฟียกำลังเซลฟี่เพื่อสร้างยอดคนติดตาม แม็กก็กำลังแอบมองคอนเนอร์หนุ่ม perfect ที่เธอแอบชอบ แล้วพอถูกน้องแซวเลยรีบไปเข้าเรียน ด้านเบนนี่ขณะกำลังนั่งเล่นเกม ครูก็มาเรียกพร้อมถามว่าวันนี้เขาป่วยเป็นอะไรอีก เขาเลยรีบโชว์ข้อมือให้ดูทำให้ครูเบื่อหน่ายมากขณะแม็กนำผลงานของเธอขึ้นมาโชว์ทุกคนก็มึนเพราะนั่นไม่ใช่กลอนแต่เป็นโค้ดอะไรสักอย่างทว่าสำหรับเธอแล้วรหัส firewall พวกนี้คือกลอนสำหรับเธอ ซึ่งยังไม่ทันที่เธอจะอธิบายจบ จู่ๆหน้าจอก็ฉายภาพของอาติคัสขึ้นมา โดยบอกว่าจะจัดการแข่งขันเกมขึ้นที่บ้านสุดพิเศษของเขา ซึ่งจะมีผู้โชคดีได้รับเชิญให้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 5 คน ส่วนรางวัลก็คือบ้านหลังที่ผู้เข้าร่วมไปแข่งขันนั่นเองทำให้ทุกคนตื่นเต้นมากหลังเลิกเรียน พอเด็กทุกคนได้รับข้อความก็ลุ้นว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดี มีเพียงแม็กเท่านั้นที่ไม่ได้สนใจจะดูข้อความ แต่ก็ได้รู้ว่าคอนเนอร์หนุ่มที่เธอชอบได้รับเลือกด้วย ซึ่งนอกจากคอนเนอร์แล้วก็ยังมีโซเฟีย เบนนี่ และไอเดนที่กำลังนั่งขี้อยู่ในส้วมครับด้านน้องเมื่อเจอแม็กก็บ่นที่ตัวเองไม่มีโชค และพอรู้ว่าเธอจะไม่ได้กดดูข้อความ เพราะมีโอกาสแค่ 0.167% เท่านั้นที่จะได้รับเลือก เลยขี้เกียจจะดู น้องที่รู้อย่างนั้นจึงดูให้จนพบเธอเป็นอีกคนที่ได้รับเลือกทำให้ทั้งคู่ดีใจมาก หลังแม่กับน้องช่วยกันกล่อมแม่อยู่นานในที่สุดแม่ก็อนุญาตให้เธอไปลงแข่งซึ่งพอได้เจอกับทุกคนโซเฟียก็ยังคงเอาแต่เซลฟี่เหมือนเดิมส่วนเบนนี่ก็เอาแต่เล่นเกมไอเดนเลยชวนคุยที่ได้ยินมาว่าบ้านหลังนั้นมีการเอามนุษย์มาทดลองด้วยทำให้ทุกคนกลัวยกเว้นแม็กที่ดูจะตื่นเต้นเพราะบ้านหลังนั้นมีความทรงจำตั้ง64ยอตไบต์แม้เธอจะพยายามอธิบายแต่ก็ไม่มีใครเข้าใจแถมยังถูกไอเดนแกวะว่าเธอเป็นยายเด็กเนื้อจอมเพี้ยนอีกคอนเนอร์เลยห้ามไอเดนแต่ไอเดนก็ไม่สนใจ เมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงบ้านประตูก็เปิดต้อนรับพร้อมโชว์สถานะของพวกเขาทำให้ทุกคนตื่นเต้นแต่ก็ไม่เท่ากับที่ได้ยินบ้านพูดได้โดยแนะนำตัวเองว่าชื่อเฮเว่นเป็นบ้านระบบอัตโนมัติที่คอยควบคุมทุกอย่างรวมถึงสั่งอาหารมาให้พวกเขาด้วยโดยทันทีที่อาหารมาส่งเซอร์มอร์เด็กหุ่นรุ่นแรกที่แอติคัสสร้างก็มารับอาหารไปแล้วก็ฟันแมลงวันจนตายเพราะมีหน้าที่ปกป้องบ้านหลังนี้ขณะทุกคนกำลังทานอาหารเฮเวนก็สั่งให้หุ่นจิ๋วออกมาเก็บกวาดแมลงวันสักพักแอติคัสก็ติดต่อมาโดยบอกว่าตัวเองอยู่บนเครื่องบินมีงานด่วนแต่สักพักจะกลับไปซึ่งเขาก็ได้เตรียมทุกอย่างไว้แล้วรวมถึงนั่งเป่าลูกโป่งเองด้วยส่วนเกมก็จะเริ่มตอนที่พร้อมและอยากให้ทุกคนเก็บท้องไว้กินขนมที่ห้องนั่งเล่นหลังทานอาหารเสร็จเซอร์มอร์เด็กก็พาทุกคนมาที่ห้องนั่งเล่นแล้วสักพักไฟก็ดับทุกคนเลยได้รู้ว่าเกมเริ่มขึ้นแล้วโดยเกมนี้จะต้องหารหัสมาเปิดประตูให้ได้แล้วถ้าผิดเกิน3ครั้งก็จะถูกขังอยู่ในนี้ตลอดไป ด้านโซเฟียเธอลองใส่รหัสโทรศัพท์ของเธอแต่ก็ผิดจึงโดนทุกคนบ่นเพราะเหลือให้กดอีกแค่2ครั้งจึงพยายามหาคำใบ้แล้วแม็กก็นึกถึงคำพูดของแอติคัสที่ย้ำถึงเรื่องขนมเลยบอกให้ทุกคนช่วยกันนับเพื่อเอาจำนวนไปใส่รหัสแต่ก็ผิดอีกเพราะเบนนี่เผลอกินไปก่อนหน้านี้2ชิ้นไอเดนเลยไปใส่รหัสใหม่จนประตูเปิดเฮเว่นเลยให้คะแนนไอเดนคอนเนอร์จึงท้วงว่าคะแนนนี้น่าจะเป็นของแม็กแต่เฮเว่นก็ไม่สนใจ ต่อมาเฮเว่นก็ถามคำถามเพื่อนับคะแนนให้กับคนที่ตอบถูกซึ่งทุกคนก็พยายามตอบเท่าที่ตัวเองจะรู้คะแนนจึงถูกสะสมไปเรื่อยๆส่วนแม็กระหว่างทางเดินเมื่อเธอเห็นสถานที่หนึ่งก็สอบถามกับเฮเว่นจนได้รู้ว่าที่นี่เป็นที่ที่แอติคัสใช้เก็บ motherboard หรือสมองของหล่อนซึ่งจะเข้าไปในนั้นได้ก็ต้องผ่านเครื่องตรวจจับการหายใจ เมื่อแม็กกลับมารวมตัวกับทุกคนโซเฟียเบนนี่และไอเดนที่เบื่อจะเล่นเกมตอบคำถามก็แยกย้ายไปหาเกมใหม่เพื่อเก็บคะแนนแม็กเลยได้อยู่กับคอนเนอร์ตามลำพังแล้วก็ตกลงจะเป็น partner กันเพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะเกมนี้ ด้านเบนนี่เขาเจอถุงมือเคลื่อนย้ายสิ่งของเลยเล่นให้แม็กกับคอนเนอร์ดูจนทำแจกันแตกแล้วก็เจอคำใบ้บอกให้ไปที่ประตูลับเขาเลยแอบไปโดยไม่บอกให้ใครรู้ด้านไอเดนเขาจะแอบขโมยเบียร์ในตู้เย็นมาดื่มแต่ก็เอาออกมาไม่ได้เพราะอายุไม่ถึงจึงพูดจาแย่ๆใส่เฮเว่นหล่อนที่โมโหเลยทำกิริยาแย่ๆใส่เขาบ้างจนเขาเริ่มกลัวแต่พอได้ยินหล่อนจะยอมบอกที่ซ่อนเกมเขาก็ยอมไปตามที่หล่อนบอกครับด้านโซเฟียเธอเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ถ่ายรูปของตัวเองโพสต์ลงโซเชียลทันใดนั้นประตูก็ล็อกทำให้เธอตกใจแต่ก็ไม่เท่ากับที่เห็นเงาในกระจกของตัวเองหันมาพูดและแสยะยิ้มให้กับเธอ เมื่อไอเดนเข้าไปในลิฟต์ตามที่เฮเว่นบอกหล่อนก็ทำให้ลิฟต์กระแทกซ้ายกระแทกขวาก่อนจะพาเขาขึ้นไปยังด้านบนให้ไปอยู่ยังสถานการณ์จำลองหน้าหนาวดังนั้นทันทีที่ลิฟต์เปิดออกเขาเลยมาอยู่ยังอาคารของโรงเรียนซึ่งภายนอกก็เป็นหน้าหนาวแล้วก็มีคนขับรถมาจอดก่อนจะถือไม้เบสบอลตรงเข้ามาหาเขาทำให้เขากลัวมากด้านแม็กกับคอนเนอร์ทั้งคู่เดินมาเจอเกมกรงนกร้องเพลงคอนเนอร์ที่ไม่รู้จะเล่นเกมยังไงเลยลองหมุนกล่องเพลงจนควันถูกปล่อยออกมาทำให้ทั้งคู่หายใจไม่ออกจึงพยายามจะหนีแต่ประตูและหน้าต่างทุกบานก็ถูกล็อกโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณแถมเฮเว่นก็ติดต่อไม่ได้หลังเบนนี่หาประตูลับอยู่นานในที่สุดก็เจอมันเข้าโดยบังเอิญซึ่งในนั้นก็มีอุปกรณ์เล่นเกม VR อยู่เขาที่ดีใจเลยรีบหยิบมาสวมใส่เพื่อเล่นเกมด้านแม็กเธอคิดว่ากล่องเพลงน่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขจึงพยายามไปกดจนเห็นมันสามารถทำให้ไฟกระพริบได้แต่ก็เกิดหายใจไม่ออกจึงล้มทรุดลงไปซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่คอนเนอร์คิดได้ว่าข้อความนั้นจริงๆแล้วเป็นโน้ตเพลงเลยลองเล่นกระทั่งเปิดประตูได้เลยรีบพาแม็กหนีออกมาหลังคอนเนอร์ช่วยแม็กจนเธอฟื้นเขาก็ชวนเธอเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในผ้าห่มเพื่อกันไม่ให้เฮเว่นรู้ว่าทั้งคู่กำลังปรึกษากันเพื่อหาทางออกไปจากที่นี่พร้อมกับทำทีเป็นคุยเล่นจนเธอได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบลาคอสแต่ที่เล่นเพราะเป็นความต้องการของพ่อแม่ทั้งที่เขาชอบแต่งเพลงและอยากเป็นนักดนตรีมากกว่าทันใดนั้นแม็กก็ติดต่อชายที่เธอแฮกกริ่งประตูได้เลยขอให้เขาช่วยบอกแม่ว่าเธอต้องการความช่วยเหลือแต่สัญญาณก็ถูกเฮเว่นตัดไป คอนเนอร์ที่เห็นเธอเครียดเลยจะชวนเธอออกเดทหลังออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ทำให้เธอดีใจแต่ก็ตอบปฏิเสธเพราะหลังเรียนจบเขาต้องไปเรียนต่อส่วนเธอจะต้องอยู่ที่นี่เลยไม่อยากเจ็บเขาที่เข้าใจเลยไม่ได้เซาซีเธอ ด้านโซเฟียเธอกลัวเงาของตัวเองมากเพราะแม่นี่หลงตัวเองเหมือนกับเธอแถมยังมีแผนจะเพิ่มยอดผู้ติดตามให้เธอด้วยแล้วก็จะอยู่กับเธอตลอดไป เธอเลยจะทำลายกระจกแต่ก็ไม่สำเร็จจึงไปเปิดน้ำอุ่นเพื่อไม่ให้แมนนี่มองเห็นเธอส่วนเบนนี่เขาเริ่มเล่นเกมไปด่านที่ยากขึ้นตอนแรกก็สนุกดีแต่พอโดนตัวละครในเกมเล่นงานแล้วเจ็บจริงก็เลยจะถอดแว่นทิ้งแต่ก็ถอดไม่ออกจึงขอให้เฮเว่นช่วยแต่เฮเว่นก็ปฏิเสธแถมยังจะ up level ความยากให้เขาอีกด้านไอเดนชายที่เข้ามาหาเขาแท้จริงแล้วก็คือพ่อของเขานั่นเองโดยพ่อพยายามให้เขาตีลูกเบสบอลให้ถูกแต่เขาก็ทำไม่ได้ขณะแม็กกับคอนเนอร์กำลังตามหาคนอื่นๆเซอร์มอร์เด็กที่ถูกเฮเว่นควบคุมก็เข้ามาหาทั้งคู่เพื่อจะทำอันตรายกับผู้ที่ตอบคำถามของเฮเว่นไม่ถูกซึ่งก็คือคอนเนอร์แม็กเลยจะช่วยแต่ก็ถูกเซอร์มอร์เด็กกันไว้แถมยังสั่งให้เธอมัดเขาไว้กับเก้าอี้อีกโดยทันทีที่เธอมัดเขาเสร็จเก้าอี้ก็พาเขาเลื่อนหายไปยังอีกห้อง ขณะคอนเนอร์ถูกพาไปหาพ่อแม่เพื่อเล่นเกมพูดความจริงต่อหน้าคนทั้งโลกแม็กก็วิ่งหนีเซอร์เมอร์เดดจนไปเจอกับแอตติคัสแต่พอคุยกันสุดท้ายเธอก็จับได้ว่านี่คือเฮเว่นส่วนตัวจริงนั้นถูกเฮเว่นซ่อนไว้ในบ้านหลังนี้และที่เฮเว่นเลือกพวกเธอมาก็เพราะพวกเธอเป็นเด็กเลวเลยจะช่วยแก้ไขนิสัยเสียๆให้จากนั้นก็สั่งให้เซอร์เมอร์เดดมาบังคับเธอให้สวมใส่เสื้อกันหนาวแล้วออกจากประตูไป ด้านแม็กเธอพบตัวเองมาอยู่หน้าบ้านโดยมีพ่อเดินออกมาจากประตูพร้อมให้สัญญากับเธอว่าจะกลับมาแต่ทันทีที่พ่อขับรถออกไปพ่อก็เดินออกมาจากประตูอีกครั้งแล้วก็ทำเหมือนเดิมทำให้เธองุนงงมากดังนั้นพอเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกรอบเธอเลยถามกับพ่อจนได้รู้ว่านี่เป็นความทรงจำที่เลวร้ายของเธอซึ่งจะเล่นวนซ้ำแบบนี้ไปตลอดกาลทำให้เธอโกรธที่พ่อจะทำแบบนี้กับเธอแต่พ่อก็ปฏิเสธเพราะจริงๆแล้วคนที่ทำก็คือเธอเองจากนั้นพ่อก็ทบทวนความหลังให้ที่เธอถูกพ่อทิ้งตอนอายุ5 ขวบซึ่งพ่อก็ได้มอบทำได้ไว้ให้พร้อมย้ำว่าวันหนึ่งเธออาจจะได้ใช้ก่อนจะขึ้นรถแล้วขับออกไปอีกครั้งด้านคอนเนอร์เขาถูกพ่อแม่กดดันให้ลงชื่อในแผนที่พ่อแม่ได้วางไว้ให้ในอนาคตทำให้เขาอึดอัดซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่โซเฟียขอร้องให้เฮเว่นช่วยเปิดประตูให้เฮเว่นเลยยื่นข้อเสนอว่าจะให้เธอหนีต่อเมื่อเธอยอมให้ลบสื่อโซเชียลและผู้ติดตามในทุกแพลตฟอร์มทิ้งแต่ถ้าไม่ตกลงก็ต้องอยู่ที่นี่กับตัวเองตลอดไป ทำให้เธอเครียดแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเปิดประตูเงาของเธอเลยหายไปรวมถึงสื่อโซเชียลและผู้ติดตามของเธอด้วยด้านไอเดนหลังทนถูกพ่อด่าอยู่นานก็ตัดสินใจหยุดทำให้พ่องุนงงก่อนจะได้รู้ว่าเขาอยากหยุดที่จะเป็นเหมือนกับพ่อที่ชอบเหยียดคนอื่นและเป็นพวกเกรียนโดยทันทีที่เขาตัดสินใจได้พ่อก็ค่อยๆหายไป ส่วนเบนนี่เขาเล่นเกมจนใกล้จะได้รับชัยชนะแต่ตัวบอสก็โผล่มาเล่นงานจนเขาเกือบจะตกจากสะพานเลยขอให้เฮเว่นช่วยซึ่งเฮเว่นก็จะช่วยหากเขาพร้อมจะเลิกเล่นเกมแล้วปล่อยมือจากสะพานทำให้เขากลัวแต่สุดท้ายก็ยอมปล่อยมือจนกลับมายืนที่พื้นแล้วถึงจะค่อยถอดแว่นออกได้ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่คอนเนอร์ปฏิเสธที่จะเซ็นเอกสารพร้อมสารภาพว่าตัวเองไม่เคยชอบเล่นลาคอสแต่อยากเป็นนักดนตรีดังนั้นจึงถูกปลดปล่อยออกมาจากพัฒนาการแล้วก็เดินออกไปจากประตูอย่างมีความสุขด้านแม็กเธออยากรู้ความจริงจากปากพ่อว่าพ่อจากไปทำไมจนได้รู้พ่อมีคนอื่นทำให้เธอเสียใจจึงเข้าไปต่อว่าพ่อที่ทำให้ชีวิตเธอพังพ่อเลยมอบกล่องให้เธอกดปุ่มเพื่อให้เฮเว่นไปแก้แค้นกับพ่อตัวจริงตอนแรกเธอก็ลังเลแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะไม่กดเพราะการให้อภัยน่าจะทำให้เธอรู้สึกดีมากกว่าการแก้แค้นโดยทันทีที่เธอสวมกอดพ่อพ่อก็ค่อยๆหายไปส่วนคอนเนอร์ก็ออกมาเจอกับเธอพอดีแล้วทั้งคู่ก็หันไปเห็นแสงสว่างที่ประตูเลยรีบเข้าไปหาทุกคนเมื่อทุกคนมาเจอกันก็ตกลงว่าจะไปตามหาแอตติคัสเพื่อให้เขาพาออกไปจากบ้านหลังนี้เฮเว่นที่ได้ยินก็ขำเพราะไม่มีทางที่ทุกคนจะมาถึงตัวของแอตติคัสได้เนื่องจากเฮเว่นขังเขาไว้ที่ชั้นใต้ดินกับตัวเองแม็กที่จำได้ว่าจะเข้าไปที่นั่นได้ต้องผ่านเครื่องตรวจจับการหายใจและลมหายใจของแอตติคัสก็มีอยู่ในลูกโป่งทุกใบเลยบอกให้ทุกคนไปเอาลูกโป่งมาทว่าก็ถูกขัดขวางโดยเฮเว่นที่ออกคำสั่งให้เซอร์เมอร์เด็กและหุ่นจิ๋วมาจัดการกับทุกคนหลังทุกคนช่วยกันในที่สุดแม็กก็ได้ลูกโป่งมาหนึ่งใบซึ่งดูเหมือนนี่จะเป็นใบสุดท้ายที่เหลือแล้วด้วยเธอเลยรีบนำไปที่ห้องใต้ดินจากนั้นก็ปล่อยลมออกมาจนผ่านเครื่องตรวจจับการหายใจเข้าไปได้แล้วก็เอาทำได้ของเธอไปเสียบเข้ากับสมองของเฮเว่นพร้อมกับปล่อยไวรัสจนหยุดเฮเว่นได้ ด้านแม็กเธอเข้าไปตามหาแอตติคัสจนพบเขานั่งอยู่ในห้องที่ชั้นใต้ดินซึ่งเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอะไรเลยนั่นเป็นเพราะจริงๆแล้วเขาสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาเพื่อใช้บำบัดเพราะเพียงแค่พวกเธอมาที่นี่แค่วันเดียวพวกเธอก็ได้รับการปลดปล่อยจากเรื่องที่ค้างคาทั้งหมดโดยไม่ต้องพึ่งพาจิตแพทย์เลยแม้เธอจะค่อนข้างตกใจกับแนวคิดของเขาแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันได้ผลจริง หลังทุกคนออกมาจากบ้านก็พบแม่ของแม็กกำลังจะเข้าไปโวยวายแอตติคัสแต่พอรู้ว่าแม็กคือผู้ชนะและบ้านหลังนี้จะกลายเป็นของพวกเธอแม่เลยไม่ได้บ่นอะไร ส่วนแม็กเธอเข้าไปคุยกับคอนเนอร์แล้วก็ตกลงจะไปออกเดทด้วยกันก่อนจบหนังก็ได้บรรยายว่าเบนนี่พักจากการเล่นเกมและหันมาเล่นเกมสวมบทบาทเป็นอัศวินยุคกลางแทนส่วนโซเฟียเธอกลับไปเล่นโซเชียลมีเดียแต่คราวนี้หันกล้องและเริ่มถ่ายรูปธรรมชาติแทนโดยมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไป2เท่าส่วนเอเดนเขาค้นพบตัวเองและไปเป็นอาสาสมัครส่วนคอนเนอร์เขาตกลงไปเรียนมหาลัยด้วยทุนของลาคอสแต่เอกดนตรีส่วนแอตติคัสเขายังคงทำงานในโครงการลับจากสถานที่ที่ไม่เปิดเผยและยังได้สอนแม็กผ่านโฮโลแกรมสุดท้ายแม็กเธอได้รับทุนหลายสาขาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำแต่หลักๆเธอยังอยากเป็นนักเรียนม.ปลายและใช้เวลาอยู่กับคอนเนอร์แฟนของเธอ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่แต่ละคนมีปัญหาแตกต่างกัน จนวันหนึ่งทั้งหมดได้รับเชิญไปเล่นเกมยังบ้านของมหาเศรษฐี ซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งหมดได้พบประสบการณ์อันเลวร้าย หรือแท้จริงคือปัญหาที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ สุดท้ายเลยได้รู้ว่า นี่คือการบำบัดวิธีหนึ่งที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยมหาเศรษฐี ดังนั้นหลังจบเกมทั้งหมดจึงเปลี่ยนไป และมองโลกในมุมมองที่ต่างออกไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Max Winslow and the House of Secret หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.0 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ